อยู่ในหมู่บ้านของวิลาจิโอ้ (เกาะเรียน) นะครับ มาดูบรรยากาศในหมู่บ้านกันเลยดีกว่า นี่คือ วิลาจิโอ้ (เกาะเรียน) นะครับ แล้วก็นี่คือบ้านหลังที่ประกาศขายอยู่นะครับ เลขที่บ้าน 95/85 มาดูบรรยากาศใน หมู่บ้านกันเลยดีกว่า นี่คือหน้าบ้านนะครับ มีต้นไม้หน้าหมู่บ้าน มีหลังคาจั่วให้ นี่คือด้านหลัง ของโครงการนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ก็จะติดบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะครับ หน้ากว้างของบ้านหลังนี้ก็จะ 5 เมตรนะครับ ก็สบายสบายสำหรับการจอดรถ 1 คันบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วด้านข้างก็ยังเป็นพื้นที่สวนปลูกต้นไม้ สวยงามเลยทีเดียว มีชื่อให้ด้วยนะครับ ชื่อต้นไม้ แล้วก็ต้นไทรเกาหลี รวมทั้งตรงนี้นะครับตายไปแล้ว เข้ามาในตัวบ้านกันนะครับ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านแล้วก็จะบันไดอยู่ซ้ายมือ ขึ้นไปที่ชั้น 2 นะครับ เรามาสำรวจที่บริเวณชั้น 1 กันก่อน นี่คือบริเวณชั้น 1 พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ 90 ตารางเมตรนะครับ ด้านหน้าบ้าน หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็มี พี่รักษาความปลอดภัยมาทำการจดบันทึกให้ด้วยนะครับ นี่คือมาตรการความปลอดภัยของโครงการนี้ มีตู้ control ไฟฟ้า มี ถังดับเพลิงไว้สำหรับฉุกเฉินนะครับ อันนี้คือห้องน้ำมาดูห้องน้ำกันก่อน เปิดไฟ ดูว่าใหม่ขนาดไหนนะครับ พลาสติกก็ยังอยู่เลยนะครับ นี่คือบริเวณห้องน้ำของชั้น 1ก็ถือว่าเป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านหลังนี้ ผ่านการซื้อมาแล้วก็จริงนะครับ แต่เจ้าของบ้านเนี่ยยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่เลย มาดูหลังบ้านกันก่อน หลังบ้านก็จะติดกับบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านหลังมุม เป็นพื้นที่ ปลูกต้นไม้ แล้วก็มีแทงน้ำนะครับ ระบบเดินน้ำประปาไว้ ห้องใต้บันไดตรงนี้ ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ พื้นที่ก็สำหรับเก็บของได้เยอะเลยทีเดียว เปิดไฟ ก็จะมีคู่มือแถมนะครับ ในส่วนของแอร์รีโมท ถือว่าเป็นบ้านใหม่ครับ เพราะเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเพิ่งซื้อเมื่อปลายปี 62 นะครับ ปีนี้ก็ปี 63 แล้ว พอซื้อบ้านหลังนี้ก็ปรากฏว่าไม่ได้อยู่นะครับ ต้องไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตก็เลยตัดสินใจขายบ้านหลังนี้ เราไปสำรวจบนชั้น 2 กันเลยทีเดียว จะสังเกตนะครับราวบันไดยังแรปพลาสติกอยู่เลย ห้องนอนที่2นะครับ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ด้านหลัง ของบ้านก็จะ อยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่งตอนถ่ายทำตอนนี้ก็ช่วงเวลา 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะแดดแรงนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของชั้น2นะฮะ ก็จะ ยาวเลยทีเดียว กว้างครับพื้นที่ใช้สอย อันนี้ขนาดเป็นห้องนอนเล็กนะครับ เรายังรู้สึกว่ามันมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับการอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ built-in เฟอร์นิเจอร์เข้ามา ด้านหลังของหมู่บ้านนะครับ เป็นพื้นที่โล่ง แล้วฝั่งด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นทาวน์โฮม2ชั้นเหมือนกันนะครับ แต่บ้านแต่ละหลังเนี่ยหันหน้าเข้าหากัน ส่วนบ้านหลังนี้นะครับ ไม่ได้หันหน้าเข้าหาใครเลยครับแล้วหลังบ้านก็โล่งแบบนี้ด้วย ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะ เป็นทำเลที่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เราจะไปดูห้องนอนใหญ่กันครับ ห้องนอนใหญ่จะลักษณะเป็นรูปตัว L นะครับ เมื่อเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วเนี่ยห้องน้ำจะอยู่ด้านซ้ายมือ ดูห้องน้ำ ก็ยังใหม่อยู่เลยครับเรื่องสุขภัณฑ์ และที่สำคัญครับ ห้องนอนมีความกว้างนะครับ ให้ดูภาพมุมกว้างนะครับ จะมีกระจกตรงมุมนะครับ ให้เราเห็นว่าใครขึ้นลงบันไดได้บ้างนะครับ ถ้าอยากเป็นความเป็นส่วนตัวก็จะติดผ้าม่านได้นะครับ หลังนี้ก็จะมีแอร์ให้1ตัวนะครับ ของฮิตาชิ ด้านนี้หน้าบ้าน เปิดหน้าต่างหน้าบ้านมาก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ พอตอนเย็นๆลมก็จะเย็นมากเลยนะตอนนี้ มีความเป็นส่วนตัวครับ บ้านหลังนี้นะครับ เดิมทีอย่างที่ได้แจ้งมาเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อมาแล้วไม่ได้เข้าอยู่นะครับ เมื่อปลายปี 62 แล้วก็ต้องไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ต ตอนซื้อมาเนี่ยซื้อมาในราคา2 ล้าน 2 ล้าน 2นะครับ ตอนนี้มีความจำเป็นจะต้องขาย เพราะว่าบ้านที่ภูเก็ตก็ยังต้องซื้อ แล้วบ้านที่อยุธยาก็ยังต้องขายนะครับ จึงตัดสินใจขายในราคาที่ ต่ำกว่าที่ซื้อมานะครับ ก็คือราคาที่ 2,190,000 บาทพร้อมกับโอนนะครับ ราคาในโครงการของ Land and House ของ วิลาจิโอ้ เกาะเรียน สเปคบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น เนื้อที่ 19 ตารางวาแบบนี้นะครับ หลังสุดท้ายที่ขายไปเมื่อปี 62 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน 2 ล้าน 2 2 ล้าน 3 นะครับ อย่างต่ำนะครับ แต่วันนี้เจ้าของบ้านไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็จึงประกาศขายบ้านหลังนี้ในราคา 2,190,000 บาท ตอนนี้ติดต่อตอนนี้เข้ามาเนี่ยพร้อมกับโอนให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะเข้าชมบ้านจริงก็โทรศัพท์หรือว่า inbox เข้ามาในช่องทางติดต่อของเรานะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะทำการนัดหมายท่านแล้วก็พาท่านมาดูบ้านหลังนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับบ้านราคา 2,190,000 บาท ถามว่าถ้าผ่อนเนี่ยจะต้องผ่อนประมาณเดือนเท่าไหร่ ผ่อนจะอยู่ประมาณที่ ล้านละ 6-7 พัน ถ้า 2 ล้านก็จะอยู่ประมาณที่ 14,000 14,000 15,000 ประมาณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านด้านล่างนะครับ กว้างขวางครับ น่าอยู่มาก ยังรอท่านอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ ติดต่อเข้ามาครับ สวัสดีครับ